อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ฮะพี่อาร์ตมีรอยสิวขึ้นแต่งเนื้อหนุ่มนะฮะ เปิดคลิปมาก็ทะเลเลยนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องพระ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra นะครับ จากคลิปรีวิวคราวที่แล้วในที่สับแหลกด่าเละเทะเลยว่าหนึ่ง focus ก็หลุด ซูม space zoom มันก็ไม่ได้ซูมได้เหมือนในที่เขาโฆษณามาคือพูดง่ายๆว่า ไม่ฟินแล้วก็ผิดหวังมากๆ แล้วก็บอกเลยว่า ถ้าคุณไปดูคลิปวิดีโอรีวิวแล้วคุณบอกว่าโหเนี่ยมันดีมากๆเลยเนี่ยบอกเลยว่าแม่ง ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่มันออกอัปเดต software แก้เรื่อง focus แล้วนะ ก็ก็ยังคาใจนะ แต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าพี่เชื่อผม อย่าไปลองเลย รอ Snapdragon แปดหกห้า เลยดีกว่า เนื่องด้วยนะครับ มันไม่มีอะไรจะเล่นจริงๆ ก็เลยไปยืมเขามาลองดูนะครับ ว่าเจ้า เอส ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นั้นมันจะดีขึ้นหรือยังกับการอัพ firmware ซึ่งตอนนี้ผมใช้ firmware ล่าสุดนะครับ เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะ สดที่สุดสุดที่สุดแล้วก็กดเช็คอัปเดตนะ วันที่เราถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอัปเดตใหม่ไปกว่านี้แล้ว ผลที่ได้ก็คือ ยังน่าผิดหวังอยู่ แต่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 มันดีขึ้นนะครับ มันดีขึ้นจริงๆ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดี ในระดับที่มันควรจะเป็นกับราคามือถือแพงๆขนาดนี้ ซึ่งอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยชอบซัมซุงมากๆ ใช้ซัมซุงมาตลอด แต่จะเป็นสายโน้ต จนโน้ตเริ่มใช้จอโค้งมากๆ ผมก็เริ่มไม่ค่อยชอบ ก็เลยต้องกลับใช้ iPhone ที่จอมันจอเรียบจอแบน มากกว่า นี่เป็นความชอบส่วนตัวในเรื่องของเอ่อรูปลักษณ์ภายนอก ทะเลอีกแล้วว่ะ โอเคกลับมาใหม่ เนี่ยต้องบอกว่าเจ้า เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี นั้น เป็นเครื่องที่มีสเปค เทพมากๆ โดยเฉพาะเรื่องกล้องนั้น อุปกรณ์ที่เขาใส่มาเทคโนโลยีที่เขาใส่มาไม่ว่าจะเป็นกล้องระดับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วคุณทำ pixel binning หรือ binning ไม่รู้ถ่ายมาเนี้ยตามหลักการตามกระดาษนั้น มันจะต้องสุด สุดจริงๆ คุณคิดดูเอาสี่รวมเป็นหนึ่งมันจะไม่คมชัดได้อย่างไร แต่ผมว่าอันนั้นนะเป็นเป็น เป็นหลุมอันใหญ่ที่ซัมซุงยังกระโดดไม่ข้าม เพราะว่า เพราะสิ่งที่พบเจอมาตั้งแต่ แกะกล่องมาตอนออกมาใหม่ๆเมื่อเดือนมีนาเนี่ยจนมาวันนี้เนี่ยเดือนมิถุนาแล้วเป็น firmware เดือนพฤษภานั้น พัฒนาขึ้นมาดีขึ้นดีขึ้นแบบเฮ้ยแม่งดีเลยแหละแต่แม่งยังไม่ได้ดีขนาดที่แบบเฮ้ยต้องมันเทพจริงๆ ก็ยังไงแม่งบางช็อตยังแพ้ iPhone สิบเอ็ด อยู่เลย แล้วเชื่อไหมว่าความรู้สึกที่ได้เนี่ยภาพเนี่ยผมลองไปไล่ดูกับคลิปเก่าๆ มันสู้ Note สิบ Plus ไม่ได้เลย โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอการปรับแสงการการ focus แล้วมันเต้นอะ focus แล้วมันแบบภาพมันจะ นิดนิดนึงแบบหา focus หา focus หา focus อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควร อ่ะ บ่นไปเยอะไปดูคลิปตัวอย่างกันก่อนแล้วค่อยว่ากัน โดยคลิปตัวนี้นะครับผมจะเป็นการถ่ายกล้องหน้าแล้วเดินเนี่ยในร่มออกแดดจากแดดหมุนไปหมุนมาให้ดูว่ามันปรับสีปรับแสงเช็ค focus ตัวเองได้อย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด โดยคลิปนี้เป็นคลิปผมปิด เอช ดี อาร์ เห็นไหมครับภาพที่ได้ออกมามันก็เหมือนจะโอเค แต่พอเราเปิด เอช ดี อาร์ พับแล้วเราไปถ่ายสีสันก็จะดูแตกต่างกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันมีมันมีจังหวะที่เหมือนกับแบบมันงงกับ Pixel Binning มันมัน focus แล้วมันไม่มั่นใจว่าใช่ไม่ใช่มันก็ปรับไปปรับมา ดูทันไหมดูไม่ทันเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ครับ ดูใหม่นะป้ายทองเอกกลมๆนะเห็นไหมฮะนั่นแหละมันกระตุกปึ๊บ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 เห็นไหมซึ่งไม่ควรจะเป็นไงอันนั้น focus ไม่ติดก็ไม่ติดก็ปล่อยเลยไปแล้วไปตรงอื่นก็ชัดไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กลางจอ แต่พี่พยายามจะ focus อะไรก็ไม่รู้แล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันก็เลยดูแปลกๆและข้อจำกัดเดิมก็ยังอยู่ก็คือถ้าเกิดคุณเปิด Super Steady Mode คุณใช้ สี่ เค ไม่ได้ แล้วจะมีมาเพื่อ ไม่ต้องพูดถึง แปด เค นะเอาแค่ สี่ เค เปิด Super Steady Mode ไม่ได้ก็จบแล้ว แต่อย่าหาว่าได้อย่างเดียวชมบ้างก็ได้ Steady Mode ธรรมดาไม่ Super นั้นก็ถือว่านิ่งใช้ได้เพียงแต่ใจคนซื้อเครื่องมาเกือบ สี่หมื่น แล้วบอก Super Steady Mode โฆษณาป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 าแต่ว่าใช้งานจริง สี่ เค ถ่ายไม่ได้แม่งโกรธไงในเรื่องของการ ถ่ายวิดีโอนั้นตัวอย่างเห็นกันยาวๆแบบนี้นะครับก็คงจะดูแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆดูเองได้แต่ถามผมเนี่ยผมมองว่ามันดีกว่าคราวที่แล้วค่อนข้างเยอะโดยคราวที่แล้วนะถ้าจำได้นะครับคลิปที่ผมรีวิวไปนั้นตอนเปิด สี่ เค แล้วไม่ได้เปิด Super Steady Mode นั้นดูไม่ได้เลยสั่นแดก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 สั่นงี้แหละสั่นงี้แหละสั่นอย่างนี้เลยนะเอออย่างนี้เลยนะแต่ ตอนนี้นั้น สี่ เค ไม่ได้ใช้ Super Steady Mode ก็สวยงาม แต่แค่เสียดายว่าใช้ Super Steady Mode ไม่ได้ในโหมด สี่ เค ส่วนการ focus ก็ยังคงเป็นปัญหาเช่นเดิมนะฮะจากวิดีโอที่เห็นไปแล้วแล้วก็ภาพนิ่ง focus เดิมตอนรีวิวไปนั้นคือถ่ายแล้วมันหลุด focus ที่มันควรจะ focus เราถ่ายลูกเรายืนคู่กับหุ่นแมคโดนัลล์แม่งชัดที่หุ่นแมคโดนัลล์ข้างหลังไอ้ลูกเรายืนข้างหน้ามันไม่ชัดแล้วก็การจับ focus นั้นค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะอันนี้ firmware ใหม่แก้มาแล้วดีขึ้นหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งคือยัง focus งงๆอยู่อย่างภาพนิ่งเนี่ยการถ่ายหน้าชัดหน้าลายก็ทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับกับ Samsung ที่ตรงนี้ต้องบอกว่าจะต้องชมเลยนะจุดดีๆเขาก็มี ยิ่งใช้หน้าจอสวยๆของ Samsung นั้นยิ่งสวยงามมากๆเห็นไหมตัดขอบคมชัดสวยงาม แต่การปรับแสงการ focus ยังมีปัญหาเหมือนเคยรูปนี้ คือ หมูปิ้งฮะ ทั้งมัวทั้งมืดแต่ไปสว่างอยู่ข้างหลัง หมดเลย รูปถ่ายเซลฟี่นะครับ ได้มุมที่กว้าง สวยงามแต่สีเนี่ยจะติดเขียวเขียวฟ้าฟ้า ไม่เป็นธรรมชาติมากๆ อีกทั้งนะเดี๋ยวให้ดูวันนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปถ่ายไอติมโดราเอมอนนะ คือยกขึ้นมาแล้วเราก็ถ่ายเลย แล้วมันก็จะได้แบบเนี้ยงงๆหา focus ไม่เจอจนสุดท้ายเนี่ยจะต้องเอานิ้วไปจิ้ม focus แต่พอคุณจิ้ม touch focus ปั๊บเนี่ยมันเกาะติดเลยฮะ มันโยกซ้ายโยกขวาดึงหน้าดึงหลังเนี่ย อยู่ตลอดอารมณ์ว่าเป็น follow focus ที่สวยมากๆ เพียงแต่มันไม่สามารถยกขึ้นมาแล้วถ่ายได้เลย มันจะต้องแตะไป focus ก่อนหนึ่งครั้ง ไม่รู้ข้อจำกัดหรือข้อดีก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยผมว่าบางที ไม่ชอบปัญหาที่พบอีกหนึ่งอย่างนะครับ หลังการอัปเดต software ล่าสุดก็คือกล้องหน้าครับ เวลาถ่ายเซลฟี่นะครับ เห็นไหม คือ มันจะมีเวลามันสักสองวิคือหน่วงกว่าคุณจะแชะเนี่ย มันจะใช้เวลาวิถึงสองวิ แล้วเป็นบางครั้งด้วยนะ คือกะยากมากๆ ถ้ามันเป็นทุกครั้งเนี่ย เราจะสามารถกดชึกแล้วก็ค้างแป๊บนึงแล้วก็แชะใช่ไหม อันนี้บางทีมันแชะเลย บางทีมันหน่วงวิสองวิ delay แล้วก็แชะ ก็อืม software มีปัญหาอยู่เช่นเคย และถ้าเกิดเราเปิดนะครับ การถ่าย วิดีโอ live focus นะครับ เราจะเจอปัญหา ของภาพ delay อย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันจะช้ากว่าความเป็นจริงอยู่นิดหนึ่ง ซึ่ง เหมือนจำได้ว่า แกะกล่องรีวิวตอนเดือนมีนาไม่มีอาการนี้ มันเพิ่งมาเป็นตอนนี้เลย ก็ยังงงๆ และที่สำคัญคือเป็นบางครั้งนะ บางทีไม่เป็น บางทีก็เป็น เรียกว่าไม่เสถียรนะ และส่วนของ focus นะครับ พัฒนาดีขึ้น focus นั้นชัดกว่าเดิม หลุดน้อยกว่าเดิม แต่ก็ยังคง ไม่ได้ดีเท่ากับอย่าง เอส สิบ หรือว่าอย่าง Note สิบ อะไม่ต้องเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด ก็ได้ แต่เผอิญอันนี้เราเอา iPhone สิบเอ็ด ไปถ่ายมานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างภาพถ่ายน่องไก่ทอดกัน โดยภาพซ้ายมือนะครับเป็น เอส ยี่สิบ Ultra ส่วนทางด้านขวามือนี่นะฮะ ก็จะเป็น iPhone สิบเอ็ด ดูเผินๆนะเฮ้ยโอเคนะพี่มันแค่แตกต่างกันแค่โทนสีเท่านั้น แต่พอเราขยับขยายดูนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่า เอส ยี่สิบ Ultra มันไม่ชัด ไม่ใช่ไม่ชัดแค่มุมนี้นะ มุมบนมุมล่างมุมซ้ายมุมขวาคือหาที่ชัดไม่เจอ นี่เห็นไหมกลางกลางไก่ก็ยังไม่ชัด ขยับขึ้นไป ก็ยังไม่คมชัดนะครับ จะบอกว่ามันจะชัดตรง center นะ center คุณก็ไม่ชัด ไปขอบข้างบน คุณก็ยังไม่ชัดเนี่ยมันก็ไม่ชัด หาที่ชัดไม่เจอคุณจะเอาชัดมุมไหนคุณบอกผมสิแต่ถามว่าดีกว่าเดิมไหมก็ดีกว่าเดิมแต่ก็ได้ยังไม่ได้ดีในมาตรฐานเรือธงอยู่ดี แต่การเก็บท้องฟ้าการเก็บสีการเก็บแสงนั้นก็ยังทำได้ ได้ดีแต่ว่าไม่ได้ดีแบบเรือธงมันดีแบบ คือละหมื่นกว่าบาทนะโอเค แต่พอคุณเหยียบสี่หมื่นรู้สึกว่าแม่งขัดใจมากถ่ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่นะ ดูรวมๆไม่โอเค ยกขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้แตะ focus นะผมยกขึ้นมาปุ๊บผมก็ถ่ายเลยเพราะว่าพี่เจ้าของรถก็เดินมาพอดี <laughs> ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะก็นี่เลยป๊าบซูมดูนะ อ่ะ เมนหลักๆเลยคุณคิดว่าจะชัดตรงไหนไฟหน้าล้อหรือถังน้ำมันอ่ะดูที่ไฟหน้ากันก่อน ไฟหน้าพี่ก็ไม่ชมไงไฟหน้าพี่ก็ไม่คมชัดเท่าชาวบ้านเขา นะดูนะถังน้ำมัน พี่ก็ไม่ค่อยชัด แฮนด์มอเตอร์ไซค์กระจกมองข้างพี่ก็ยังไม่ชัดอ่ะผมให้โอกาสพี่เอาล้อเลยอยู่หน้าสุดเลยเผื่อหน้าสุดจะชัดชัดกว่า ยางมอเตอร์ไซค์พี่ก็ไม่ชัดก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะไม่อยากจะลงลึกไปกว่านี้ละตอนนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มกับที่จะต้องมานั่งบ่นกับมือถือเรือธงแล้วอัปเดต firmware ล่าสุดแล้วนะครับก็ ที่ไปแอบส่องในในกลุ่มของพวกผู้ใช้เนี่ยเขาก็จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือถ่ายแล้วมัน delay ในการกดชัตเตอร์ซึ่งเขาทุกคนก็บอกเหมือนกันหมดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารออัปเดต firmware ครั้งหน้า เสียดายมือถือที่ดีนะครับ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เป็นมือถือที่สเปคดีมากๆและเป็นความหวังเห็น spec sheet เขาแห่งงานเปิดตัวแล้วผมแบบเฮ้ยแม่ง ตัวนี้แหละที่ทำให้ผมเลิกใช้ iPhone เสียที ก็ยังคงไม่ได้อยู่ดีอุตส่าห์ได้จอ แบนมาแล้วนะไม่โค้งแล้วนะจริงๆเนี่ยตัวนี้ต้องย้อนเล่าเลยว่าตัวนี้ตั้งใจว่าจะซื้อมาออกรีวิวนะครับรีวิว Samsung เอส ยี่สิบ Ultra เทพที่กลับมาทวงบัลลังก์หลังอัปเดต software แต่แม่งไม่ได้ไงเลยต้องมานั่งด่าใน Sunday Coffee แทน แต่เรายังคงเป็นความรักซัมซุงอยู่นะครับแล้วก็มีพี่น้องหลายคนนะคอมเมนต์มาบน YouTube แล้วก็หน้าแฟนเพจบอกพี่เชื่อผม Snapdragon น่าจะทำงานได้ดีกว่า Exynos กับเทคโนโลยี Pixel Binning แต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Snapdragon นั้น มันมี firmware ที่มันไม่เหมือนกับ Exynos มากกว่าแต่ผมสนใจตัวนี้มากกว่าครับ เอส ยี่สิบ Plus ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่จะไปเอามาเล่นเป็นตัวต่อไป ระหว่างรอ Sony Xperia วัน Mark ทู เนื่องจากผมไปดูรีวิวฝรั่งมาเนี่ย เขา blind test นะครับ Note สิบ Plus เอส ยี่สิบ Ultra เอส ยี่สิบ Plus ปรากฏว่า เอส ยี่สิบ Plus ทำงานได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการ focus focus ไม่หลุดเลย เขาไปแพ้ตอนซูม แล้วก็ไปแพ้ไปแพ้ด้วยเรื่องสเปคที่มันมันสู้ไม่ได้แหละ ขยายมาแล้วมันละเอียดไม่ได้ เพราะว่านั่นใช้ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมแล้ว เฮ้ย น่าสนใจมาก ถ้า Sunday Coffee อี พี หน้าสัปดาห์หน้าเป็นการเล่าถึง เอส ยี่สิบ Plus ก็แปลว่าแม่งไม่ work คงไม่ออกรีวิวเต็ม แต่ถ้าเกิดเงียบๆไปแปลว่าซุ่มรอออกรีวิวเต็มนะครับ ก็ถือว่าเป็นความหวังแหละ ก็จอเล็กลงมานิดหนึ่ง ถือจับกระชับมือน่าจะง่ายขึ้นนะครับ เล็งสี Cloud White มือสองนะ อย่าลืมว่ามือสองเล็งสี Cloud White ไว้ เออ พูดยากว่ะ เออ นั่นน่ะ เห็นไว้มือสองอยู่ สองหมื่น กว่าบาท จริงตอนนี้เครื่องมือหนึ่ง Snapdragon เครื่องนอกก็ สองหมื่น กว่าบาทเหมือนกันนะ สองหมื่น ต้นต้น สองหมื่นห้าพัน มั้งไม่แน่ใจมือสองก็ประมาณเนี้ย สองหมื่นสี่พัน ราคาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวโทรไปถามร้านประจำก่อนว่าเขาลดให้ผมได้เท่าไหร่ มือหนึ่งคงไม่ซื้อเพราะว่าสิทธิ์ในการผูกสัญญาลดราคาแม่งหมดละ เต็มเอี่ยมเลย อ่ะ ก็ก่อนจะจบ Sunday Coffee อี พี นี้ครับ กับการเอา เอส ยี่สิบ Ultra Firmware ล่าสุด หนึ่ง พฤษภามามาติเอาข้อติเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ยของเขาดีนะ สเปคเขาดีมาก การเล่นเกมการอะไร คือทุกอย่างดีหมด กล้องถ่ายออกมาสวยไหมสวย เห็นแล้วสวย วิดีโอสวยไหมสวย เพียงแต่พอคุณลองรายละเอียดกับความคาดหวังเป็นเรือธง เอาเทียบแค่ สิบเอ็ด เฉยๆ ไม่โปรเนี่ย คุณก็แพ้แล้ว ความรู้สึกว่าตอนใช้ Note สิบ Plus เนี่ย กับ สิบเอ็ด Pro Max รีวิวคู่กันเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย แม่งกินกันไม่ลงอ่ะ จะขยายมาเทียบกันแม่งก็กินกันไม่ลง แต่ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ขยายนิดเดียวก็แพ้เลยอ่ะ แต่ใครที่ชอบหรือใครที่ใช้อยู่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเขาคงอัปเดต software มาเรื่อยๆ เพราะตัวนี้เนี่ย ฮาร์ดแวร์มันเจ๋งจริงๆนะ แต่เพียงแต่ว่าหลุม หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลของ Samsung หลุมเนี่ยใหญ่จัดยังโดดไม่พ้น ก็เป็นกำลังใจให้ Samsung นะครับ ให้โดดข้ามหลุมนี้ได้เร็วๆ ก็ทิ้งท้ายกันด้วยข่าวนะครับ สัปดาห์ก่อนผมพูดมาหลายรอบแล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นที่ Sunday Coffee หรือว่าจะเรารีวิว Sony ซี วี วัน ไปเนี่ยว่า Osmo Action ลดมาเหลือ แปดพันห้าร้อย หลังสุดวันเมื่อเมื่อสองคืนก่อนไถฟีด เฮ้ย GoPro ไม่ยอมเว้ย ลดลงมาอีก สามสี่ พัน เหลือ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บางเจ้าได้คูปองโค้ดลดอีกอะไรอย่างเงี้ยไปหาเอาเองใน Facebook ไป Google เอาก็ได้ เหลือแบบหมื่นนิดหน่อยอะลงมาขย่ม Osmo Action นะครับ น่าสนใจมากๆ ซึ่งเอาคุณภาพแล้วก็ความแน่นอนเนี่ย GoPro แน่นอนกว่าเพราะเขาอยู่มาถึงรุ่นที่ แปด ในส่วนที่ Osmo นั้นราคาถูกกว่ามีฟีเจอร์เยอะกว่ามีจอหน้าแต่ต่อไมค์ก็งบประมาณประหยัดกว่า แม้ว่าจะได้มุมที่แคบกว่า แล้วก็หลายๆอย่างเนี้ยอาจจะยังไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าการใช้งานทั่วๆไปผมเชื่อว่าน่าจะโอเคนะ โอ้ Osmo มามาสปอนเซอร์ขึ้นแถบข้างล่างก็ได้ผมพูดให้คุณเยอะมากเลย ก็ยังลังเลไม่ได้ซื้ออยู่ดีนะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ไงติดโควิดไม่ได้ไปไหน จะบินแล้วค่อยว่ากันเผื่อออก Osmo Action สอง หรือว่า GoPro เก้า วันนี้ก็หวังว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับสิ่งที่เรารัก มีความสุขกับมือถือที่เรารัก มีความสุขกับเทคโนโลยีที่เรารักนะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าอยากให้ดูรีวิวอะไรว่ากัน สวัสดีครับ บาย